สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ตรังเขตสองนะครับจัดงานสานฝันพัฒนาคุณภาพผู้เรียนส่งเสริมเยาวชนเป็นคนดีคนเก่งมีคุณภาพครับ นายวินัยทองรัตน์ประธานอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสองเปิดงานสานฝันพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสพป.ตรังเขตสองครั้งที่ สิบเจ็ดครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้คำขวัญสานฝันสานปัญญาพัฒนาเด็กตรังรวมพลังสู่สากลจัดขึ้นที่โรงเรียนห้วยยอดกลึงวิทยาคารตำบลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคมนะครับภายในงานมีการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานระดับเขตพื้นที่การศึกษามอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้แก่โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสองครับ
นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันผลงานทางวิชาการและศิลปหัตถกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความสามารถสนับสนุนให้นักเรียนเป็นเยาวชนคนดีคนเก่งมีคุณภาพมีทักษะที่จำเป็นและเข้าถึงการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดจนให้นักเรียนครูผู้บริหารสถานศึกษาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชนมีตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทุกสังกัดจำนวน สองพันสามร้อยหกสิบแปด ทีมนักเรียนครูเข้าร่วมกิจกรรมกว่า เก้าพัน คนค่ะ